แมคโครก็ข้างบนก็ทำงานนู้นฮะ กำลังขุด สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ นี่เราก็ลงมาข้างล่างนะ ข้างล่างนี่ก็ต้องเอาดิน แมคโครก็โกยออกมาข้างบนนู้นนะ เนี่ย ดินก็ลงมานี่ ของป้ากับลุงก็ขน ถมบ่อปลาฮะ เมื่อก่อนเป็นบ่อปลานะ เนี่ย เมื่อก่อนเป็นบ่อปลานะ นี่จะถมคืนละ โอ้ ฝรั่งดกเนี่ย ก็จะทำรั้วด้านนี้นะฮะ ทำรั้วด้านนี้ นี่ จะถมนะ เอาดินพวกนู้นเนี่ยมาถมนะ โอ้ แดดจ้าเลยวันนี้ เนี่ย ก็จะถมให้เสมอ เหมือนพื้นเก่านะ อันนี้ก็ถมมาเยอะนะฮะ ถมเยอะมาก
เอาเดี๋ยวเราเอาขึ้นไปถมก่อน ก่อนที่ลากไปได้ เอาขึ้นไปถม จะเกลี่ยๆ จะ
ลุงกับป้ากะถมอยู่นี่ เข็นต้อง แมคโครเข้าไม่ได้เลยนะฮะ เข็นอย่างเดียว เพราะแกปลูกสวนผสมผสานหมดแล้ว นี่ก็เป็นบ่อปลา บ่อปุ้ง ไอ้ปู บ่อหอยแก นี่ก็ต้องถมหมดเลย แมคโครก็ข้างบนก็ทำงานนู้นฮะ กำลังขุดต้นไม้ให้ผมนะ หลานชายนะฮะ เราลงมาถ่ายข้างล่าง ว่ามันเป็นตะพัก เป็นเขานะตรงเนี้ย ที่ปลูกบ้านเนี่ยก็ถมมาถมเยอะนะ หมดเป็นล้านนะ ถมดินนะ ไอ้นี่ก็ถมนะ เนี่ยพื้นเก่ามันอยู่นู่น นู่นข้างบ้านเขานะ ถมมาเกือบถึงหลังคาบ้านเขานะ ถมเยอะครับ เนี่ยระดับ เมื่อก่อนยังสูงกว่านี้อีก อันนี้ถมขึ้นมาแล้วนะ พื้นเก่ามันจะอยู่อีกแนวหนึ่งนะฮะ พื้นเก่า แน่นไปหมดแล้ว <laughs> มะม่วง <laughs> แน่นหมด <laughs> ต้องแต่งไม่ให้มันโตอ่ะ <laughs> แต่งไว้ แต่งไว้ นี่ครับ อยู่ตรงข้ามวัดนะฮะ วัดอยู่นู่น เดี๋ยวผมก็จะไปดูลูกน้องฝั่งโน้นอีก ครับ ก็เข็นทั้งวันแหละ เข็นแต่เมื่อวานแหละ แกเข็นวันนี้วันที่ 2 นี่
เมื่อวานคนเดียว
อ๋อ
เมื่อวานนี้
วานคนเดียวก็ลิ้นเหลือ ลิ้นเหลือเนี่ย <laughs> ฮะ เข็นหาย เข็นหาย ใจหายแวบ <laughs> เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับทุกท่าน ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามในช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ